โรงเรียนอนุบาลพังงาจัดการแข่งขันบัวชมพูเกม เพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีและมีน้ำใจเป็นนักกีฬา เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2555 โรงเรียนอนุบาลพังงาจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในบัวชมพูเกมประจำปีการศึกษา 2554 ขึ้น ที่สนามกีฬากลางพังงาอำเภอเมืองพังงา โดยมีนายสันติแสงระวีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพังงาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารส่วนท้องถิ่น คณะครูอาจารย์ผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก นายสราวุธแก้วพิพัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพังงากล่าวว่า ในการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของหลายๆหน่วยงานอาทิเช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะครูอาจารย์ ผู้ปกครองตลอดจนคณะนักเรียนในโรงเรียนอนุบาลพังงาที่พร้อมใจจัดขึ้น เพื่อใช้กีฬาเป็นส่วนช่วยเสริมสร้างลักษณะนิสัยที่ดี มีสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรง อีกทั้งกีฬายังมีส่วนช่วยเสริมสร้างคุณธรรมความรักความสามัคคี และมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย โดยกิจกรรมภายในงานได้มีการจัดขบวนพาเหรดของนักเรียนและนักกีฬาโรงเรียนอนุบาลพังงา ซึ่งขบวนเริ่มจากบริเวณวัดประชุมโยธีผ่านตลาดสดพังงา และสิ้นสุดที่สนามกีฬากลางจังหวัดพังงา โดยตลอดระยะทางได้มีประชาชนและผู้ปกครอง ต่างมาดูบุตรหลานและความสวยงามของขบวนพาเหรดเป็นจำนวนมาก ส่วนการแข่งขันกีฬาจัดให้มีการแข่งขันกรีฑาและกีฬาพื้นบ้าน นอกจากนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำน้ำผุดยังได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดทำเหรียญรางวัลในครั้งนี้จำนวน 15,650 บาทอีกด้วย
สีต่างๆนะคะประกอบด้วยนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนกระทั่งถึงได้ทราบว่านักเรียนทุกคนนะคะ ได้นะคะท้องฟ้าสวยสดงดงามเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะที่วันนี้โรงเรียนอนุบาลพังงาได้ประกอบกิจสายตาของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขณะนี้ขบวน สีเขียวซึ่งเป็นโรงเรียน วัดนิโครธารามอำเภอทับปุดนะคะก็ขอขอบคุณไว้ณที่พุทธศักราช 2542 เป็นบุตรของแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาชิงแชมป์ภาคใต้ณจังหวัดชุมพรประจำปี 2500